นั่นแหละตรงไปแหละ ไม่มีทางอื่นหรอก เพราะจากปากซอยเข้ามามัน 46 โล นี่ก็วิ่งมาครึ่งหนึ่งแล้วมั้ง เที่ยงก็ไปกินไอ้นั่นได้
วันนี้เราลองสั่งมาสักถ้วยก่อนไหม ถ้ามันอร่อยแล้วเราค่อยไปต่อ ไม่ถ้าน้ำกะทิมันไม่อร่อย
ถ้ามันไม่อร่อยชามเดียวก็จบ
ใช่ เพราะเราไม่รู้หรอกว่าระยะเวลา
แต่ว่ามันอาจจะไม่ถูกปากเรา
ใช่ ระยะเวลาด้วยแหละ ออน มันนานมา
วัตถุดิบต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
บางอย่าง
มือเดียวด้วยเนาะ
ใช่ บางอย่างมันถูกเปลี่ยนภายในอะเราไม่รู้
มันมีร้านขนมร้านหนึ่งชื่อว่า ยายทำให้หลานขายอะ อันนั้นอร่อยไหม
สะพานควายเขาเรียกสถานีอะไรนะ
เอาป่ะ แวะดิ น่าจะใช่ลาน สวย เขียนช้านิดนึงได้ปะ จริงเหรอ ไม่มันได้แบบได้ดีกว่าเมื่อกี้ ดีกว่า1715แล้วเมื่อกี้มันมองไม่เห็น ไม่มันมีแต่หมอกแล้ว